สวัสดีครับ <coughs> มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับหลวงพี่10พรรษา งวดที่ผ่านมาครับ หลายคน ต่างว่าได้ฟังเบิง คือเราฝันว่าเห็นตัวเอง เหาะได้ ลอยได้ แล้วก็หายตัวเข้าไปใน เจดีย์ เราซื้อเลขงวดที่ผ่านมาครับ เราซื้อเลข840 849มันบ่ออก มันมาออกงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับ <coughs> มันออกตามหลังหนึ่งงวด แล้วก็คนที่ว่าเพิ่นถือเลขเนี่ยคือพระอาจารย์เนี่ยคือเพิ่นจะบ่ซื้อเลข แล้วคนที่ว่า เสี่ยงโชคเนี่ยก็คือน้องสาว เพิ่นมีน้องสาวสองคนเนาะครับ ที่ว่าขายของอยู่ตลาดอยู่แถวปทุม และก็น้องสาวเพิ่นก็ถูกเลข849กับความฝันของพระอาจารย์ หรือหลวงพี่10พรรษานี่แหละ มื้อนี้ครับ เราฝัน เราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังอีก เราก็บอกว่าบ่ฮู้ดอกว่าเลขมันจะออกงวดนี้หรืองวดนั้นหรืองวดนั้นคือเราก็บ่เคยได้สนใจเกี่ยวกับตัวเลขใช่นะเราแค่อยากเล่าความฝันให้ฟังเฉยๆ จะเข้าหรือบ่เข้าก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ครับเลขของเรานี่คือจะเข้าเป็นเลข3ตัวซะส่วนใหญ่ มื้อที่ว่าเลขออก849น้องสาวเพิ่น2คนครับ ก็ได้ทัก มาเช่าเหรียญกับตุ้ม เยอะพอสมควร ผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกตกใจเลย ว่าคือเซาไปหลายแท้ เหตุผลก็คือ น้องสาวเพิ่นเนี่ยไม่ได้เซาไปให้ตัวเอง แต่ว่า เพื่อนร่วมงานหรือว่าที่ว่าซุ่มขายของนำกันนะครับ เขาฝากน้องสาวครับ มาบูชามาเช่า เยอะพอสมควรจนผมตกใจใช่นะทั้งเหรียญทั้งตุ้ม และก็หลายคนที่ว่ายังสนใจยังสอบถามครับ ก็ทักมาสอบถามได้เนาะ มื้อนี้ครับผมขออนุญาตเล่าความฝันให้ทุกคนได้พิจารณาครับ 16 มีนาคม 68 ความฝันของพระอาจารย์10พรรษา ทำไมฉายาคือเล่าบวชมา10พรรษาครับเล่าบวชมาตั้งแต่อายุ 30 จนปัจจุบันคือหลวงพี่อายุ 40 แล้ว นะครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นฝันว่าเห็น รุ่นพี่ ท่านหนึ่งครับ มรณภาพ คือเป็นพระ แหละ อายุ ห่างจาก หลวงพี่นี่อายุเยอะพอสมควร ความฝันนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ไปเดินบิณฑบาตกับหลวงพี่ท่านหนึ่ง ตอนเช้าประมาณสักตี 5ตอนที่ว่าเดินไป ก็เดินไปตามปกติเหมือนกับทุกวัน รับข้าวให้พรเดินต่อ แวะรับข้าวให้พรเดินต่อ ทำอย่างนี้ครับตอนเช้าแล้วก็ทำไปทำมาครับทำไปทำมาคือจนถึงเวลาประมาณ 7:30 น.หลวงพี่ทั้งสองก็มาถึงวัด กับพากัน นำบาตรนั่นนะครับเพื่อที่จะมาเตรียมฉันเช้า แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นคือ พระที่ว่าเริ่มไปเดินบิณฑบาตกับหลวงพี่เนี่ย หาไม่เจอ ตอนที่เดินไปเนี่ยคือไปด้วยกันแต่ตอนเดินกลับมา ก็เหมือนว่ามาด้วยกัน แต่บัดพ่อสิมาสันเขา หาหลวงพี่ ไม่เจอ หลวงพี่ศรีพรรษาเนี่ย ก็เลยออกเดินตามหา จนตกใจครับ หลวงพี่ แกบอกว่าแกเห็น พระรุ่นพี่รุ่นนั้น นอนหมดสติอยู่ข้างทาง แล้วเรางงเอ้า แล้วข่อยย่างกลับวัดกับไผสั่น เราคือนอนอยู่นี่แล้วช่วงกลับวัด 7:30 น.ข่อยก็ย่างกลับเล่าแล้วไผละย่างกับข่อยไปฮอดวัด แล้วก็งงเจ้าของ แล้วหลวงพี่ครับก็ เดินไปพยุง เดินไปปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น เหมือนกับลักษณะเหมือนกับ รุ่นพี่เนี่ย อาจจะโดนรถชนสักที่แหละแต่ว่าบ่เห็นห้อยอย่างสินะแต่ว่าหมดสติไปเลยไม่เห็นบาดแผลแต่ว่าหมดสติไป หลวงพี่ก็ ไม่รู้จะทำไงครับ แกก็บอกว่าแกเขย่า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  จะแบกก็ไม่สมรวมจะร้องไห้ก็ไม่สมรวมได้แต่เขย่าจับชีพจรจับหูดั้งจับข้อ ก็ ไม่หายใจ สุดท้ายครับ เราก็นั่งสวดมนต์นั่งสวดมนต์อยู่หั่นล่ะในความฝัน นี่คือความฝันของหลวงพี่หรือพระอาจารย์10 พรรษา เราฝันแค่นี้แหละ มันแปลกกับตรงที่ว่า ไปย่างบิณฑบาตตีหานำกัน ตีหานำกัน บัดพอ 7:30 น.กับพากันย่าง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 เข้าวัด แล้วกับพากันเอาเข้าของไปเตรียมเพื่อที่จะฉัน บัดพอฮอดเวลาฉัน กลับหาหลวงพี่ท่านนั้นไม่เจอ แล้วก็ตกใจแล้วก็ย่างออกมาทางตรงที่เราบิณฑบาต ไม่เห็นหลวงพี่ท่านนอนอยู่ข้างทาง แล้วก็งงแล้วข่อยย่างกลับ วัด 7:30 น.กับผู้ใดสัน นั่นประมาณนั้นแล้วก็งงมืดตึบเลย หลวงพี่ท่านนั้นครับปัจจุบันก็ยังอยู่ในวัดกับหลวงพี่10 พรรษา เล่ากับอยู่หันละครับแต่จู่ๆฝันเห็นหลวงพี่ท่านนี้ หลวงพี่ท่านนี้ครับอายุ อายุ 47 ย่าง 48 นะครับ อายุ 47 ย่าง 48 นี่คืออายุของหลวงพี่ในความฝัน 47 ย่าง 48 หรือจะเป็น 047 048 หรือจะเป็น 847 848 เพราะว่าเราเป็นพระ เป็นพระครับ กับบ่ฮู้ครับแล้วแต่คนจะตี แต่อายุพระที่ว่าฝันนั่นคือ 47 ย่าง 48 แล้วแต่คนจะใส่นะครับเนาะบางคนว่าถ้าใต้ก็ใส่ศูนย์นำหน้าแต่ว่าพระท่านเป็นพระ อาจจะใส่ศูนย์นำหน้าหรือใส่8นำหน้าก็แล้วแต่ครับเป็น847หรือ848กับบ่แน่847กับ48เนาะถ้าจับใส่จับขวามันก็เป็น748อาจจะเป็นไปได้ครับต้องมาหางใดหางหนึ่งก็ได้จะลองพิจารณาเบิ่งเพราะว่าความฝันของเราครับส่วนใหญ่ครับจะเป็นเลขบน จะเป็นเลขบนนะครับซะส่วนใหญ่งวดเมื่อกี้กับน้องสาวก็ได้หลายเติบน้องสาวนี่คือเพิ่นจะเป็นคนที่ว่าซื้อเลขซื้อหวยเสี่ยงโชคใช่นะแต่ก็เพิ่นก็บ่ค่อยได้ไปซื้อเลขของผู้อื่นไหนเพิ่นก็จะตามแต่เลขของหลวงพี่เพิ่นนี่แหละหลวงพี่เพิ่นอายุ40อย่าง41เนาะน้องสาวเพิ่นนี่อายุ30กว่าๆจีนะครับ2คนแล้วก็เพิ่นก็ซื้อเลขซื้อนั่นจังซี่กันแล้วแต่โชคครับแล้วแต่โชคเพิ่นบอกว่าเพิ่นก็บ่ได้ซื้อเลขของทุกคนไปทั่วหรอกก็คือตามเลขของหลวงพี่เพิ่นนี่นะครับก็คือหลวงพี่เพิ่นฝันนี่ก็ซื้อตามถ้าบ่ออกก็ซื้อตามตัวนี้กันประมาณนั้นครับแต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้849เพิ่นก็ได้ประมาณหนึ่งสินะครับแต่ว่าผมตกใจกับตรงที่ว่าเพิ่นเซาเหรียญกับเซาตุ่มกับผมไปจำนวนเยอะพอสมควรผมก็ถามนะว่าเอาไปใส่จะได้เนาะครับประมาณนั้นเพิ่นว่าหมู่พวกแล้วก็คนที่ว่ามาซื้อของกับน้องสาวเรานะคือเห็นเพิ่นน่ะถูกเลขบ่อยบ่อยแล้วก็ขายของดีตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะครับตั้งแต่ตุ่มไปแต่นี่เพิ่นเซาเหรียญเพิ่มก็แล้วแต่ความเชื่อครับแล้วแต่ความเชื่อเนาะหลายคนที่ว่าทักมาสนใจครับลองทักมาสอบถามได้แต่ผมยังหูสึกตื่นเต้นครับที่ว่าน้องสาวหลวงพี่นี่เซาเหรียญกับตุ่มไปเยอะพอสมควรแต่ก็บ่ว่ากันครับก็ขอให้ทุกคนได้โชคให้มีความสุขให้มีสิ่งดีเกิดขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานค้าขายหรือการเสี่ยงโชคก็ให้มีความสุขในแต่ละวันก็ขอให้ทุกท่านสวัสดีครับมาครับผม